อยู่ตลอดเวลา เจ้าได้พันนารายไปเชยชมจนสมใจ เวลาเจ้านอนกอดเคียงข้าง เจ้าใช้แขนข้างใด โอบกอดพันนารายหญิงที่พี่รักมากที่สุดวะ
แขนซ้ายไง ที่ไว้กอดเมียรักพันอะไรไง
แขนซ้าย
ไปกูดิ
ถ้าอย่างนั้น
อย่า อย่า โอ้ย
หวังจะเอาชีวิตและแล้วพันนารายก็กลับมา
พันอะไร
ท่านผู้ชมที่เคารพ
โอ้ย
พูดกันแต่เราเรานะครับพี่น้อง
โอ้ย
ในเรื่องลิเกนะดอกดินนะเขาชอบผู้หญิง แต่ถ้านอกเรื่องแล้วเขาชอบหนุ่มๆเด็กๆหน่อยโอ้ย
ขอบใจมากนะพี่เนตร ลูกบอกไม่ต้องเชียร์หนูมาก
เจ้าพี่
พันอะไรเจ้ามาทำไม เจ้ากลับไป
เจ้าพี่อธิราช ทำไมเจ้าพี่
โอ้ย
ถึงได้มีจิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิตเช่นนี้ล่ะเพคะ เรื่องราวมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว
พันอะไร
ทำไมมันไม่จบสิ้นสักทีแล้วเพคะ เจ้าพี่รู้ไหม ว่าทำไมหม่อมฉันพันราย ถึงได้จงรัก ภักดีต่อเจ้าพี่ชัยนรงค์ ก็เพราะว่าสิ่งที่เจ้าพี่ชัยนรงค์ทำ มีแต่สิ่งที่ดีงาม ผิดกับเจ้าพี่อธิราช เจ้าพี่ ถึงไม่เคยอยู่ในสายตาของหม่อมฉันไงเพคะ
พันอะไร เจ้ากลับไป
หม่อมฉันไม่กลับเพคะ
นี่ไม่เป็นไร
พี่อธิราชมันคือคนเลว พี่อธิราชมันคือคนชั่ว เจ้าคิดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไหว
เพราะอะไรล่ะ พันนารายณ์ ที่พี่ถึงเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะพี่รักเจ้าไง ตั้งแต่พระบิดามา ความรักจากพระองค์ท่านพี่ยังไม่เคยได้รับ จบจนกระทั่งเจ้า ยังกลับมองพี่เป็นคนชั่วเป็นคนเลว แต่กลับมองไอ้ชัยนรงค์เป็นคนดี ถ้าเช่นนั้น พันนารายณ์ สายตาทั้งสองของเจ้า ก็จงอย่าได้เห็นสิ่งที่สวยงามอีกต่อไปเลย
อย่า อย่า
ในขณะที่พระจงอาคมพันนารายณ์
พันอะไร ไอ้อธิราช มึงทำอะไร
ราชบุตรราชธิดามาก็ไม่ทันซะแล้ว
พันอะไร พันอะไรพันอะไร อธิราช
มึงทำแม่กูทำไม อีดอกดิน
ฮะ
โอ้โห
อะไรนะ
มึงทำแม่กูทำไม อีดอกดิน
โอ้ยโดน
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย
อย่า
อย่าทำลูกผมฉันเลยนะคะผมฉันขอร้อง
มึงอย่าทำไอ้อธิราชกูขอละ
ผมฉันขอร้องนะเบค่ะอย่าทำลูกผมฉันเลย
อย่า
กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย ฮะ
อย่ากูขอ อย่าทำแบบนี้
มึงว่ากูเหรอ กูไม่อยากทำมึงแรงนะ เดี๋ยวมึงเข้าไปฟ้องแม่มึงอีก ฮะ
มึงทำแม่กูทำไม
กูทำแม่มึงทำไมเหรอ
อย่า
ไอ้ชายใหญ่
ไอ้คนใจร้ายคนใจดำมาทำแม่หนูทำไม
อีหญิงน้อย มีปากเหมือนกันเหรอ
อย่าอธิราชอย่า
ฮะมึงมีปากเหมือนกันเหรอ
อย่า อย่า
มองหน้ากูนะ
เป็นอะไร
จำให้ด้วย กูเป็นคนตัดแขนพ่อมึงควักตาแม่มึง แต่ถ้าวันหนึ่งวันใด มึงอยากได้คืน กินเยอะๆแล้วก็โตไว้ไปครับ
เด็กมันก็มีความแค้น มึงไงเฮ้ย
อธิราช โอ้
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไอ้ราชครูมึงไปเลย ไอ้เลว มึงไปเลยนะ ผมมองหน้าพันลาย พี่เสียแค่ซ้าย น้องเสียตา ผมต้องรันทด หมดท่า มาเสีย ทั้งตา ทั้งแขน เป็นอะไร
เสียเนื้อ เสียตัว กันทั้งผัว ทั้งเมีย
ไม่เป็นไรลูก
องค์อธิราชทำเสื่อมเสียงคิดคิดแล้วเมียก็แค้น
เห็นพ่อ
เจ้าพี่
กอดรักแม่ ลูกก็แย่ ทั้งสอง พี่จะกอดประคอง จะกอดน้อง ให้แน่น
ไม่เป็นไรลูก
พ่อ แม่ก็สองพี่น้องก็เศร้า เมื่อถึงคราว ขาดแคลน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสด็จพ่อ
ต้องกลายเป็นครอบครัวพิการ
สายใหญ่ จำคำพ่อไว้ให้ดี ยามแต่ที่เจ้าโตขึ้นมา เจ้าต้องแก้แค้นแทนพ่อและแม่ให้ได้
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อกระหม่อมฉันสัญญา ว่าถ้ากระหม่อมฉันโตขึ้นมา กระหม่อมฉันจะแก้แค้นแทนเสด็จพ่อเสด็จแม่ให้ได้พระเจ้าค่ะ
ขอบใจลูก อะไร
คะ
ไม่ต้องห่วงนะ ตาบอดยังไงก็รักเหมือนเดิม
โอ้โห
ไป
ไปแล้วไหมคะ
เอาไม่รอกูแล้ว
โอ้โห
ดูแลตัวเองเถอะไหมคะ
เหตุ